นี่คือ ห้า เทคนิคครับ กรณีที่ว่าคุณขายสินค้าองค์กรเนี่ยแล้วลูกค้าบอกว่า happy มากๆกับเจ้าประจำที่ซื้ออยู่แล้วเนี่ยห้าเทคนิคนี้จะบอกคุณว่าคุณจะปิดการขายได้ยังไงครับ ข้อที่หนึ่งครับให้คุณส่งใบเสนอราคาไปเลยครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะ compare เวลาจัดซื้อแต่ละรายเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เลือกแค่รายเดียวนะถึงเขาจะ happy กับรายประจำมากๆอยู่แล้วเนี่ยแต่บางทีเขาจะมีเปรียบเทียบคุณแล้วก็เปรียบเทียบรายอื่นด้วย เพราะฉะนั้นการที่คุณส่งใบเสนอราคาเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามี contact คุณก่อน contact ของบริษัท ดูเงื่อนของเงื่อนไขนะครับว่าในเสนอราคาเนี่ยคุณคุณมีอะไรมาให้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณแหย่ไปก่อนด้วยการส่งใบเสนอราคาไปก่อนเลยฮะข้อที่สองครับขอเข้าพบลูกค้าเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณแค่คุยโทรศัพท์หรือคุยไลน์เนี่ยคุณก็เป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งที่ไม่ได้สนิทมาก ซึ่งสมัยนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าคุณสามารถนัดคุยวิดีโอคอลกับลูกค้าได้ การคุยวิดีโอคอลกับลูกค้าเนี่ยคุณเปิดกล้องลูกค้าเปิดกล้องเนี่ยก็เสมือนได้เจอหน้ากันเลยฮะจะได้พูดคุยจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณหาโอกาสเข้าไปเจอลูกค้า และยิ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณมีโอกาสเนี่ยที่จะปิดการขายได้นะครับให้คุณนัดไปเจอตัวลูกค้าเลยครับข้อที่สามครับให้คุณถามลูกค้านะครับว่าเออคุณลูกค้าครับตอนนี้มีประเด็นมีแง่มุมอะไรฮะที่พี่สนใจเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าลูกค้าบางรายเนี่ยชอบพวกเทคโนโลยีใหม่ๆชอบพวกนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งสิ่งพวกนี้ฮะบางทีรายประจำที่เขาซื้ออยู่เนี่ยอาจจะให้ไม่ได้ แล้วก็บางทีเขาอาจจะยังนึกไม่ถึงก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณถามเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยจะทำให้เขาเริ่มฉุกคิดได้ ในขณะเดียวกันคุณก็สามารถแนะนำได้ด้วยนะ ถ้าเกิดสินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆกว่าเจ้าประจำที่เขาซื้ออยู่ครับ ข้อที่สี่ครับให้คุณถามลูกค้าว่า พี่ครับช่วยแนะนำสักเล็กน้อยได้ไหมครับว่าเข้าใจครับว่าพี่ชอบเจ้าประจำมากเลย แต่สักนิดหนึ่งก็ยังดีครับว่ามีอะไรที่พี่ไม่ happy กับเขาไหมนะครับซึ่งเขาก็ออกว่าเออมันก็มีนะสินค้าบริการคุณภาพดี แต่ว่าบริการหลังการขายไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอลูกค้าพูดแบบนี้ครับมันก็เป็นจุดเป็นประเด็นเนี่ยที่คุณสามารถเข้าไปแหย่ได้แล้วว่าโอเคครับถึงสินค้าบริการผมเนี่ยนะฮะอาจจะราคาเท่าเขานะครับคุณภาพบริการเท่ากันนะครับแต่ว่าบริการหลังการขายเนี่ยผมเป็นอันดับหนึ่งครับตรงนี้นะฮะพี่ดูได้จากรีวิวลูกค้าผมหลายๆรายได้เลยครับและข้อที่ห้าครับให้คุณ keep connection คุยกับลูกค้าครับหลายๆ ครั้งนะครับที่ตัวผมเองกับลูกศิษย์ที่ผมไปสอนเนี่ยพบว่าแค่ครั้งแรกเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนใจลูกค้าได้ครับแต่ลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาดูในแง่ของความพยายามของเราครับถึงแม้ว่าเขาจะใช้เจ้าประจำอยู่เดือน สอง เดือน แต่ถ้าเกิดเรามีความพยายามไป keep contact โทรคุยกับเขาบ่อยๆไลน์บอกเขาบ่อยๆมีอะไรอีเมลส่งหาเขาบ่อยๆมีโปรโมชั่นมีอะไรมี product สินค้ารุ่นใหม่ส่งหาเขาบ่อยๆครับในอนาคตครับเขาจะมีโอกาสนึกถึงคุณครับถ้าเกิดเขามีปัญหากับรายประจำหรือว่าเขาอยากจะได้อะไรใหม่ๆจากสินค้าของคุณครับฉะนั้นนะฮะวันนี้นะครับคุณจะรู้เทคนิคแล้วนะว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกว่า happy กับเจ้าประจำอยู่แล้วที่ซื้ออยู่นะครับคุณจะมีวิธีเปลี่ยนใจเขายังไง คุณจะมีวิธีปิดการขายยังไงครับ ซึ่งเทคนิคตรงนี้นะครับจะเหมาะกับลูกค้าองค์กรมากเลย หรือลูกค้าที่เรียกว่าการขาย บี ทู บี Business to Business นะครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณขายลูกค้าองค์กรครับ ตอบผมในคอมเมนต์มาหน่อยดีครับว่าคุณเอาเทคนิค หนึ่งใน ห้า ข้อนี้หรือมากกว่านี้ไปใช้หรือยังครับ กรณีที่ลูกค้าบอกว่า happy กับเจ้าประจำที่ซื้ออยู่แล้วครับ ในคลิปหน้าครับถ้าเกิดคุณอยากจะได้เทคนิคการขายการพัฒนาตัวเองด้านไหนครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เช่นกันนะครับ และหากคุณสนใจอยากจะติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และทุกวันเราจะมีคลิปวิดีโอนี้ส่งตรงถึงคุณครับ